สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพีราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
คุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิด -19 ในขณะนี้นะคะยังไม่น่าไว้วางใจค่ะทหารของเราจึงไม่นิ่งนอนใจเรานั้นได้ตรวจเข้มชายแดนนะคะทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวเพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 บางทีค่ะอาจจะเข้ามาตามแนวพื้นที่ทางธรรมชาตินะคะที่เราคาดไม่ถึงของเราได้ทำงานกันอย่างต่อเนื่องเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศไทยเราไปดูกันค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 กองกำลังป้องกันชายแดนของกองทัพบก ยังคงเฝ้าระวังการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบอย่างเต็มที่ค่ะ โดยที่ผ่านมามีการเพิ่มกำลังพลและจัดอุปกรณ์ เข้าสนับสนุนการเฝ้าระวังและป้องกันพื้นที่ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบก เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจภายใต้สถานการณ์โควิด-19 อย่างเต็มที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของกองกำลังป้องกันชายแดนก็ได้ปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดค่ะ
สำหรับการเฝ้าระวังการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายบริเวณแนวชายแดน เป็นภารกิจที่มีความสำคัญในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งในช่วงเริ่มมีการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอไมครอน ทางกองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบก คงดำรงกำลังพลและใช้ทุกทรัพยากรที่มีในการตั้งจุดตรวจจุดสกัด ปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบตลอด 24 ชั่วโมง โดยเฉพาะตามเส้นทางธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้มีการลักลอบเข้าเมือง และเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศโดยผิดกฎหมายตามเส้นทางต่างๆครับ
ท่านผู้ชมคะ การทำงานของกองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบก ได้มีการปรับรูปแบบให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่ อาทิเช่น การวางกำลังให้เหมาะสมในพื้นที่เฝ้าระวัง การใช้เทคโนโลยีในการตรวจตราพื้นที่ หากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย การสำรวจเส้นทางที่เปลี่ยนแปลง อาจมีเส้นทางธรรมชาติที่สามารถข้ามผ่านได้การสนับสนุนแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในชุมชนแนวชายแดนที่ยากต่อการเข้าถึง ตลอดจนการดำรงความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนร่วมกันค่ะ
จากการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถของกองกำลังป้องกันชายแดน ตลอดจนการทุ่มเทสรรพกำลังต่างๆเข้าช่วยเหลือประชาชน ซึ่งการดำเนินการของกองกำลังป้องกันชายแดนในช่วงสถานการณ์โรคโควิด -19 กองทัพบกยังคงห่วงใยและเน้นย้ำให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกนายดำรงตามมาตรการพิทักษ์พลเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค รวมถึงการปฏิบัติตนตามมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 เพื่อเตรียมความพร้อมปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศและพร้อมเสมอในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในโอกาสต่างๆต่อไปครับ
และนั่นก็คือการทำงานตลอด 24 ชั่วโมงของทหารตามแนวรั้วชายแดนค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์โควิด-19 ไหลเข้าสู่ประเทศไทยเราค่ะ
พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับ วันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ